เกมที่เราจะเล่นกันนะครับก็คือเกมทายคำศัพท์ทางการแพทย์จิ๊บกับพุทธเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครจะสามารถทายคำศัพท์จากทางการแพทย์ได้เยอะกว่ากันครับทีมงานครับขอคำแรกเลยครับ
แอล ดี แอล
แอล ดี แอล เอ็นไขว้ข้างไขว้
แอล ดี แอล คือไขมันไม่ดีค่ะ
ถูกต้องไหมถูกต้องอะไรคือเอ็นไขว้หน้าก่อน
คำที่สอง เอช ดี แอล
เอช ดี แอล นี่คอเลสเตอรอลป่ะฮะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นไขมันดีค่ะ
เอช ดี แอล คือไขมันดีโอเคถูกต้อง
ต่อไป อี เอส ที
อี เอส ที เครื่องดื่มที่เป็น น้ำอัดลมป่ะ
อันนั้น S แล้วค่ะ อี เอส ที คือเป็นการตรวจสมรรถภาพการทำงานของหัวใจ
อ๋อ
คำสุดท้าย เอส แอล เอส พี
S L S P อ๋อรู้แล้ว Save Life Save Price
Life Price
นี่ Save Life Save Price นะครับเป็นโปรแกรมตรวจสุขภาพดีนะครับราคาเดียวทั้งเครือสมิติเวชเลยนะครับช่วยคนไทยไม่ป่วยแล้วก็ไม่เปลืองสามารถติดตามนะครับข่าวสารแคมเปญใหญ่ Save Life Save Price นะครับที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ